สวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามาติดตามช่องทาง YouTube กับควายงามเลยนะครับเนาะมื้อนี้ก็ได้ยินข่าวว่าห้อยก้อยเล่นของขาวๆบ่ห้อยก้อย
แม่นค่ะ
มื้อนี้มาเปิดแบงค์รายการครับห้อยก้อยมื้อนี้
มีสองรายการค่ะ
อ่ะสวัสดีครับห้อยก้อยครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะพอๆกับหอยก้อยเก้าค่ะ กับเสาร์วันที่สิบสองธันวาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดค่ะ
วันนี้มาเปิดแบงค์ของขาวๆบ่ห้อยก้อยนี่
แม่นค่ะ
ตัวแรกแหกหมามันสถานะเป็นไงห้อยก้อยนี่ครับ
สถานะเอ่อผสมกับโกเมืองเพชรไว้ยิบเก้าวันค่ะ
ผสมกับโก้เมืองเพชรได้ยี่สิบเก้าวันน้อยก้อยเนาะ
ค่ะ
อ่าเหมือนเสื้อสูงรามได้ห้อยก้อยนี่
ตัวสูงร้อยสี่สิบสองค่ะ
สูงร้อยสี่สิบสองเพิ่งได้รู้มาจากตัวเลยห้อยก้อยนี่
เดี๋ยวรู้มาแล้วตัวหนึ่งค่ะ
เพิ่งได้รู้มาจากตัวหนึ่งน้อยก้อยเนาะเป็นทรงลูกเป็นได้ห้อยก้อยนี่ครับ
แม่นค่ะ ส่งลูกขอสายประกวดเลยค่ะ
เป็นทรงลูกสายประกวดเป็นกล้วยที่ เผือกขาวบ่มีกะเล่นห้อยก้อยนี่
เผือกขาวไม่กะเลยค่ะ
โอ้นี่ครับบ่มีกะเลยครับพี่น้องเป็นกล้วยขาวสะอาดน้อยก้อยเนาะ
แม่นค่ะ
ส่วนสูงร้อยสี่สิบสอง
ร้อยสี่สิบสองค่ะ
สถานะตอนนี้ผสมกับโก้เมืองเพชรได้ยี่สิบ
เก้ามือค่ะ
เก้ามือ เอาจุงวันวีแล้วหอยก้อยเข้ามานี่ นี่ครับเบื้องหน้าตาโค้นเขางามๆครับพี่น้อง นี่ครับมื้อนี้ก็เป็นเสาร์วันที่สิบสองเนาะหอยก้อยเนาะแม่งครับพี่ครับ จุดเด่นตัวนี้เป็นไงหอยก้อยตัวนี้ครับ
จุดเด่นตัวนี้อ้างค่ะ
อ่างถ่ายดีเขาข้อดีเนาะหอยก้อยเนาะ
ถ่ายดีค่ะ ค่ะ
เอิกหนาวเผาเงี้ยเลยครับมึงครับป๊อดสูงร้อยสี่สิบสองเอาหน้าตามึงหอยก้อยเข้ามานี่ ครับ หน้าตาครับพี่น้องป๊าด เงี้ยงหอยก้อยนั่น
เผาให้ไงเลยค่ะ
เผาเงี้ยกีบเล็บป้นดีน้องหอยก้อยตัวเนาะแข้งขาเงี้ยนะครับสูงร้อยสี่สิบสองนี่ครับกล้วย
ม่อนดีค่ะ
หอยก้อยมาเปิดแบงครับป๊าด ของงามๆครับพี่น้องป๊าดงามอีหลีครับครับ นี่ครับของที่สวยงามๆครับพี่น้อง ป๊าดไอ้ว่าขวนหาบเงินหาบทองดีน้องหอยก้อยตัวนี้เนาะ
ค่ะ
มันขวนหน้าขวนหลังครับพี่น้องของงามๆครับ โอ้งามครับเอาจุงมาพี่หอยก้อยห้องสะท้อนแสงน้อยครับจุงมาทางพี่น้อยหอยก้อยห้องพูดครับเบื้องขายางครับพี่น้องเปิดเคยส่งลูกเขาประกวดบ่หอยก้อยตัวนี้
ส่งลูกเขาประกวดค่ะ
โอ้นี่ครับที่ประกวดได้ครับพี่น้องเพราะว่ามันขาวงามครับตัวนี้ขาวสาดเลยครับ นี่ครับป๊าดของงามๆครับพี่น้องป๊าดใหญ่ดีครับตัวนี้สูงร้อยสี่สิบสองบัดนี้ถ้าเทียอยากแบ่งปันพี่น้องเปิดราคาได้หอยก้อยบัดนี้
เปิดไปหกหมื่นสองพันค่ะ
หกหมื่นสองพันบาท นี่ครับของงามๆครับพี่น้องเปิดไปหกหมื่นสองพันบาท บัดนี้ถ้าจะพี่น้องเพิ่นอยากเข้ามาชมกล้วยได้หอยก้อยบัดนี้
เอ่อมาบ้านน้องบอนตำบลหนองแก้วอำเภอเมืองจังหวัดเลยค่ะจะเป็นเมืองสวงสุวรรณค่ะยินดีต้อนรับค่ะ
อ่าครับนี่ครับเมืองไทยครับพี่น้องเมืองไทย ซึ่งเป็นเมืองสวงสุวรรณภูมิหลักที่สิบสามหน่อยก้อยเนาะโอ้ถ่ายไงเลยครับตัวนี้ถ่ายไงครับ
หลักสิบสามหน้าบ้านค่ะ
เอิกหนาเอาเผาไงเลยครับตัวนี้ จุดเด่นตัวนี้ผมก็ว่ามันกล้วยที่ถ่ายหนาหน่อยก้อยตัวนี้ขอข้อดีเอาวันข้อมาทำคุณหน่อยก้อยเข้ามานี่ จุงวนมาทำคุณหน่อยก้อยเออ งามครับจุงวนหน้าครับ ของงามๆครับหอยก้อยมาเปิดแบงมัน นี่ครับพี่น้องป๊าดเอาจัดฐานที่สวยหอยก้อยก็จะเป็นโมเมนต์ที่สองเข้ามานี่ นี่ครับป๊าดนี่ครับไง อ่างหนาลึกเนาะห้อยก้อยเนาะ เพิ่งถ่ายครับพี่น้อง ถ่ายยังไงเลยครับถ่ายบทสมโอครับ ป๊าดไงก็นี่ไปเบิ่งสามเมืองสุรินทร์หน่อยก้อย
ค่ะ
นี่ครับนี่ครับเจ้าโก้เมืองเพชรครับพี่น้องได้ยี่สิบเก้าวันบ่อยก้อยนี่ครับ
จ้า
โอ้เมืองเพชรไปตัวมีครับพี่น้องอยู่น้ำโพลังโพเลงกีได้ครับสมัยนี้ครับ บักคาโตสิบแปดล้านบาทบ่อยก้อยตัวนี้ นะครับของยังไงครับ เอาไปเบิ่งแม่ที่สองบนตัวครับบัดนี้ โอ้ของงามๆครับมาก่อนมาเปิดแบงค์มานี่ครับ เปิดตัวหน้าเผางี้ไงครับพี่น้อง ไปขลังกันหน่อยนะไปห้องดูความงามมา นี่ครับป๊าดหนาลึกเงาเด้อพี่น้องตัวนี้ไงอ่างลึกครับพี่น้อง อ่ะไปดูแม่ที่สองบนตัวครับผม เอานี่เป็นแม่ที่สองมาก้อยนี่
แม่ที่สองค่ะ
เอาบอกสถานะเพิ่นหน่อยก้อยไปนี่
ตอนนี้แม่นี่สูงร้อยสี่สิบเจ็ดค่ะตอนนี้ท้องได้สามเดือนค่ะท้องกับเจ้าไม้ค่ะ
ท้องสามเดือนกับพอเจ้าใหม่นะครับเนาะ
พ่อเจ้าไม้ค่ะ
จุดเด่นมันเป็นไม่ได้ก้อยตัวนี้ครับ
ตัวนี้ยาวค่ะ
ทรงรูปเป็นได้ก้อยตัวหันนี่ครับ
ตัวนี้ก็จ่ายลูกที่เด็ดค่ะจ่ายลูกเงินแสนค่ะ
โอ้นี่ครับ แม่นี่เป็นแม่ที่สองเนาะเราประกันท้องน้อยก้อยตัวนี้
รับประกันท้องค่ะตรวจเรียบร้อยค่ะ
นี่ครับป๊อดเงาหนาลึกน้อยก้อยตัวนี้เนาะ คุณครับ สูงร้อยสี่สิบเจ็ดบวกลบกันน้อยก้อยตัวนี้
แม่นค่ะ
ครับ ของงามๆครับหอยก้อยมาเปิดแบงค์มานี่ครับ เพิ่นเป็นข้อยสายใดพ่อจับหอยก้อยนี่
สายอุทัยค่ะ
นี่ครับป้าเป็นข้อยสายอุทัยนะครับลำตัวเงาด้วยตัวนี้ครับเงาดีครับพี่เลียป้าด เบิ่งเบิ่งบางตาห้องห้องนี้หอยก้อย ตากระแต้มแจ่มกระจำน้อยก่อนเนาะองเขาตัวก้อนสอนดีครับตัวนี้ครับเบิ่งครับป้าด
ค่ะ
เพิ่นก็ได้ลงมาในตัวแล้วหอยก้อยนี่
ลุมละสองตัวค่ะตัวที่สามในทองค่ะ
โอ้กำลังสดๆเลยเนาะครับป้าดมันหั่งเผิงไงเด้อหอยก้อยนั่น
ค่ะ
เนี่ยหั่งเผิงไงครับพี่น้องป้าดของงามๆครับ สุดจัดอีกแม่นึงเนาะหอยก้อยตัวนี้เนาะรับประกันทองน้อยก้อยตัวนี้
รับประกันทองค่ะตัวเรียบร้อยแล้วค่ะ
อ๋อหางไม่หอยก้อยคือหางเงาครับตัวนี้
หางยาวหางงามค่ะ
ครับป้าดหางเงาครับตัวนี้ครับนี่ครับท้องกับพ่อเจ้าไม้นะครับพี่น้องของนินนารีฟาร์มครับนี่ครับ ของเสียต้อครับนี่ครับ โอ้ ท้องกับเจ้าไม้ครับนี่ครับ ท้องสามเดือนรับประกันท้องน้อยก้อยเนาะ
รับประกันทองค่ะตัวเรียบร้อยค่ะ
ครับพี่น้อง โอ้งามเลยครับพี่น้องเงาๆของเงาๆครับพี่น้องตัวนี้ ปล่อยก่อนมาเปิดแบงค์ครับ ไปยามมึงหลอบตัวครับพี่น้อง ไปข้างล่างกันน้อยก้อย ต้องขอตรวจขอไฟหลายเด้อพี่น้องเด้อบานที่ทุนเอากับไทยกับบอกโอตัดเลยครับพี่น้อง นี่ครับป๊อดเงาเนาะหอยก้อยแล้วตัวนี้เนาะ
เงาค่ะตัวนี้
สูงร้อยสี่สิบเจ็ด บวกลบมันไม่ก้อย
สูงร้อยสิบเจ็ดบวกลบค่ะ
ป๊อดงามๆเลยครับพี่น้อง เพิ่งหน้าตาครับ หน้าเขาโตขั้นสอนนี่เราพี่น้องเป็นกล้วยสายอุทัยเนาะหอยก้อยเนาะ
สายอุทัยค่ะ
มาดิเปิดเลยราคาได้หอยก้อยมานี่
เปิดไว้เจ็ดหมื่นพันค่ะ
เจ็ดหมื่นเก้าพันบาทเนาะครับเนาะเปิดไปราคาได้ของหอยก้อยเลยครับ
เปิดไว้เจ็ดหมื่นเก้าพันค่ะ
เจ็ดหมื่นเก้าพันบาทของงามๆสวยๆหน่อยก้อยตัวนี้เง่าปลารถไฟครับพี่น้องตัวนี้ป๊อดมึงความเง่าเลยครับพี่น้อง จูงยางกันหอยก้อยเฮาเป็นเป็นอะไรครับกล้วย ยางงามบ่ครับนี่ โอ้ยางงามนะพี่น้องยางเหยียบห้อยเก่าดีเด้อครับพี่น้องต้องขอโทษขออภัยหลายครับพี่น้องบ้านที่ทนดำครับ นี่ครับแม่นี่สูงร้อยสี่สิบเจ็ดบวกลบรับประกันท้องน้อยก้อยตัวนี้
รับประกันท้องค่ะ
ป๊อดมึงกับมึงความยาวครับพี่น้อง ฝากเบอร์โทรให้ก้อยมานี่
ศูนย์เก้าหกสามเจ็ดหกหกหนึ่งสี่ศูนย์ค่ะ ไอ ดีไลน์กับเบอร์นี้ค่ะ
ศูนย์เก้าหกสามเจ็ดหกหกหนึ่งสี่ศูนย์นะครับเบอร์เดียวกันนะครับกับเบอร์ตัวเผือกกับเบอร์นี้แหละครับพี่น้องเบอร์ ไอ ดีไลน์กับเบอร์นี้แหละครับ เอาเหมือนหอยก้อยเอากล้วยปิดไปใส่ในหอยก้อย
แม่สาวน้อยลูกสาวเพชรลำโขงปีประทางลำปางค่ะขอบคุณขอบคุณหลายๆค่ะ
ฝากติดตามช่องทาง YouTube กอบกล้วยงามเลยได้ครับพี่น้องเป็นกำลังใจให้ผมหากล้วยแม่ สูงๆราคาถูกๆมาเปิดแบ่งพี่น้องนะครับนี่ครับสูงร้อยสี่สิบเจ็ดบวกลบครับพี่น้องสถานะทองกับเจ้าไม้ ได้สามเดือนรับประกันทองครับพี่น้องตัวนี้บ่พี่แวงดอกพี่น้องผู้ที่กำลังมองหากล้วยอยากไปเขาคอกเขาฟาร์มนะครับเด้อ นี่นะครับโทรเข้ามาสอบถามเลยครับศูนย์เก้าหกสามเจ็ดหกหกหนึ่งสี่ศูนย์ครับพี่น้องขอกราบคำว่าสวัสดีครับ